น้อง มื้อนี้ก็หยุดภารกิจอยู่ทางเฮือนก่อนเนาะ มามุงเล้า เพราะว่าไอ้แม่ใหญ่หอมเพิ่นว่ากระเทิบเพิ่นมันรั่วนะ เพิ่นก็เลยอยากให้มามุงกระเทิบให้ ก็เลยอ่ะ พากันตัดสินใจมุงเล้าใหม่เลยซะ มื้อนี้ก็หยุดภารกิจอยู่เฮือนเนาะ มามุงเล้าให้แม่เฒ่าก่อน เล้าเจ้าของหั้นแหละพี่น้อง เพราะเขาอยู่เล้าเดียวเนาะ โอ้ พ่อเฒ่ากับลูกเขยขึ้นแล้ว โอ้ย อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ เข้าไปหาเอื้อยพู้น ตอนนั้นมันสิสัตว์ใส่เจ้านี่ลูก พ่อเฒ่ากับลูกเขยจัดการเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าสิเอาสังกะสีใหม่ เอาสังกะสีใหม่นี่ขึ้นไปมุงเล้าเนาะพี่น้อง แล้วเอาสังกะสีเก่ามามุงกระเทิบให้ยายหอมแบบนี้เนาะพี่น้อง พ่อ
เออ
เออ แต่สังกะสีสมัยก่อนนี่มันหนาเด้พี่น้องเอ้ย สังกะสีสมัยนี่ โอ้ย บางบาง สังกะสีสมัยก่อนนี่หนาแฮง บ่ฮู้สิพอหรือบ่เด้นี่ สอง สี่ หก เจ็ด แปด โอ้ ย่านบ่พอดอก ย่านได้ไปซื้อมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ย <coughs> ซื้อมาแต่ 12 แผ่น คิดว่าย่านบ่พอดอก นี่พี่น้อง ม้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือขึ้นไปมุงบัดทีนี้ สังกะสีก็ซื้อมาทั้งเบิด เท่าใด 23 แผ่น มาดามออกให้อีก 10 แผ่น 11 แผ่น มาดามออกให้ พ่อใหญ่ซื้อเองอีก 12 แผ่น นี่พี่น้อง เที่ยงกินหยัง
ลุง ปิงปอง ซื้อแผ่นรถจักแผ่นก็ได้เนาะ
จักเลย
แผ่นรถมาซื้อเงินบางคำก็ได้จักแผ่นก็ได้ นักปก บ่มีบางใหญ่ มีแต่บางน้อยนั่น บางใหญ่มันหล่นเบิดแล้ว
มันตกขี้ดินนี่
มันหล่นเบิดแล้ว แต่บางน้อย
เอาหมากน้อย เอาบ่หมากน้อย เอาหมากใหญ่ไปล้างเอาเนาะ พี่น้อง เอาสังกะสีใหม่ขึ้นไปมุงเนาะ เฉพาะซื้อสังกะสีก็เบิดไป 2,000 กว่าบาท ฮะ ยื่นเลยบ่
เบิ่งไก่ตาย ไก่น้อยตายอยู่อะ แต่กี้บ่าวดอนเพิ่นก็สิมานำอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่า อันเพิ่นถืกเที่ยว เพิ่นได้เที่ยวไปส่งปูน เพิ่นก็เลยต้องไปส่งปูนเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้พ่อใหญ่เสิร์ชนะหาคนมาซอยแล้วเด้อ เดี๋ยวสิเอาเงินให้ดอกเพิ่นว่า แล้วพ่อใหญ่เสิร์ชเพิ่นบ่หาเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดเองเพิ่นว่า
No.
พ่อใหญ่เสิร์ชเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเองว่าซั่น เพิ่นก็เลยบ่ได้หาคนมาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้มุงแค่เพิ่นกับไอ้พี่เขยของสาวตุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ
Now you can shopping all for babies. All family ice cream, okay?
กินไอติมไหมจ๊ะ กินไอติมไหม
You shopping for all.
ไปเราหกทุกคน เออ เป็นสาม
อากาศร้อนๆ ซื้อไอติมกินเนาะพี่น้อง
สาม หก ตัว
ทุกคน
แต่ว่า
Timmy.
ไปพ่อเฒ่ากับลูกเขยสู้ต่อพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งเนาะ พอแล้วฝั่งนี้แล้วแล้วก็สิมามุงกระเทิบทางลุ่มเนาะพี่น้อง ย้านฝนตกห้ำเขา รอบนี้สลาบ่ได้ไปยืนให้เพิ่นเอาขึ้นไปเองแบบนี้เนาะพี่น้อง แดดแดด พอพติก็บ่สบายสำใดฮะขึ้นหลังคา ซื้อยามาให้กินบางยานี่ ว่าอดเอาเดี๋ยวก็แล้วเพิ่นว่า สิให้พ่อเฒ่าเฮ็ดผู้เดียวก็บ่เป็นเนาะพี่น้อง พ่อเฒ่าก็สิให้ลูกเขยเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้ ต้องซอยหั้นนะพ่อเฒ่าก็เฒ่าแฮงอะเด้อายุ60กว่าแล้ว 66 67แล้วเนาะพี่น้อง ก็ต้องขึ้นไปนำลูกเขยเด้ซะสิป้าให้ลูกเขยเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้ ลูกเขยก็บ่สบายสิป้าให้พ่อเฒ่าเฮ็ดผู้เดียวก็บ่เป็น อดเอาเพิ่นว่าเดี๋ยวก็แล้วล่ะ แดดก็แดดพี่น้องเอ้ย เท่าหลาก็ซอยยังบ่ได้หลายเนาะก็ได้แต่ยืนอันสังกะสียืนได้ฝั่งนั้นฝั่งนี้บ่ได้ยืนเนาะ พี่ละเด้อพี่น้อง พ่อเฒ่ากับลูกเขยฮอดพี่ละ เสร็จนี่แล้วก็สิมามุงกระเทิบละต่อเลยเด้อ แหน่หัวกกเลยแหน่ หลังคาเล้าเฮาก็ได้สังกะสีใหม่มามุง
เฮาบ่ได้ออกแฮงแต่เฮาออกเงินซื้อน้ำปั่นเลี้ยง
บ่มื้อนี้บ่าวดอนกับสตุก
เลี้ยงน้ำปั่นเนาะพี่น้อง
Channel เลี้ยงน้ำปั่นเนาะพี่น้อง
นี่น้ำปั่นแซ่บๆพี่น้อง
10,000 กีบเอ้ามันคือมีอันนี้
ทงละ 10,000ฮะ
อีหยังอันนี้
อันนี้ของเอมมี่จักมันคืออิหยังล่ะ
ไข่หมูหานเป็นยังวะ
ครีมหา
วิครีมไข่หมูหาวิครีม
ไข่หมูหาครีมหา เมนูใหม่บ่
แม่
เมนูใหม่
แม่ ใจอยากได้อยากกินเด็กกระสับ
อ๋อ
นี่ก็เป็นสั่งแท้
นี่พี่น้อง
กินบ่แม่กินบ่
ฮ้อนๆนี่
เจ้าหากินบ่ได้เจ้าหากินนุ้ยเจ้าหา
อ่ะ
นี่แพท มาคืนฮอดพี่แล้วยืนให้พ่อจันนี่ เอาน้ำปั่นยืนให้พ่อใหญ่กับพ่อ พ่อใหญ่บ่มักปานใดน้ำปั่นพ่อใหญ่มักอันนั้น
พระจันทร์ระวังของหัวเขาด้วยพระจันทร์
แป้งเหล้าพี่น้องเอ้ย
พระจันทร์
พ่อจัน
เอาใส่ที่รถหมด
สังกะสีลบบ่ แพตตี้ยื่นให้พ่อใหญ่ได้บ่ค่ะ
บัดนี้มันเห็นคักเนาะบัดนี้เนาะสังกะสี
เออ ลูกข่อยก็ฮ้องอยู่ว้ายๆอยู่
เป็นหยังลูกเป็นหยังเป็นหยัง